ออสเตรเลียเป็นรัฐรวม ประมุขของรัฐ คือกษัตริย์ของประเทศอังกฤษพระเจ้าชาลที่ 3 เหมือนกัน ดังนั้นน่ะข้อนี้แหละถูกต้องเลย รัฐแบบราชอาณาจักรนะครับมีได้ทั้งแบบรัฐเดี่ยวและรัฐรวม โอเคนะครับ ข้อ 3 ทำไมถึงไม่ถูกต้องล่ะ รัฐแบบราชอาณาจักรมีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าแบบสาธารณรัฐเราบอกไม่ได้ครับข้อนี้เราบอกไม่ได้ส่วนข้อ 4 หากประมุขของรัฐเห็นไหมอาจารย์เล่นประมุขของรัฐไม่ใช่กษัตริย์จะทำให้รูปแบบรัฐเปลี่ยนจากรัฐเดี่ยวเป็นรัฐรวมครูบอกแล้วเกณฑ์ที่ใช้แบ่งรัฐเดี่ยวรัฐรวมจะต้องเป็นรัฐบาล ไม่ใช่ประมุขถ้าประมุขจะเป็นเรื่องของ ราชอาณาจักรกับสาธารณรัฐ ส่วนข้อ 5ครูว่าไม่จริงนะครับหากมีการกระจายอำนาจประเทศไทยมีการกระจายอำนาจครับ เรามีอบต. เรามีอบจ.ครับ เรามีเทศบาลครับ เรามีกทม.ครับเรามีพัทยา นี่คือการกระจายอำนาจถามว่า เรากลายเป็นสหพันธรัฐไหมครูว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ นั้นข้อนี้ตอบ2ครับ ไปต่อ ข้อ12มาละห้ามพลาดนะห้ามพลาดข้อนี้ โจทย์ถามว่า ข้อใดนะครับเป็นคำกล่าว ที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ การเมืองการปกครองไทยข้อ 1 ประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยวเพิ่งพูดไปไทยเป็นรัฐเดี่ยว เพราะมีรัฐบาลปกครองเพียงรัฐบาลเดียวเท่านั้นถูกต้องครับ ตัดทิ้ง เพราะโจทย์ถามอะไร ไม่ถูกต้อง